สวัสดีค่ะ จะพามาดู วิธีทำกาแฟชุดอันแบบใหม่นะคะ อันนี้นุ้ย ต้ม ซุปนะคะ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็น เนี่ย คืออันนี้อันนี้นุ้ยทำอบเนื้อนะคะ แล้วก็มีน้ำออกมา แล้วก็แยกนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็น แล้วไข่มันก็จะอยู่ข้างบนนะคะ เราก็เอาไข่ออกนะคะ เนี่ย ไข่มันก็จะออกมาหมดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นซุปอย่างดีเลยค่ะ ซุปอย่างดีเลยค่ะนะคะ อันนี้เอ่อแล้วก็เอาใส่ จะกินกินซุปธรรมดาก็ได้ หรือว่า จะใส่ กาแฟด้วยก็ได้นะคะ อันนี้มีคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ สารอาหารที่อยู่ในซุปเนี่ย กินตอนที่เรา <coughs> ไม่สบายหรือว่าอนุ้ยจะกินทุกวันนะคะ แล้วก็ คือมันจะไปกระตุ้น ทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่มีความสุขนะคะไอ ทริปโตมีนอะไรเงี้ยที่ ที่เราให้มีทำให้เรามีความสุขเนี่ย เอออนุก็ใส่ประมาณ สองสามช้อนเนี่ยนะช้อนเนี่ยนะคะ ว้าว กินแล้วอร่อยมากๆนะคะ กินนะคะอันนี้กินวันละไม่เยอะเลยแค่ คือแบบ มื้อละสองช้อนก็พอ กินกับใส่กาแฟเนาะ ดีมากๆค่ะ